สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะจุดธูปไอ้ไข่เสี่ยงโชคกันนะคะ ช่วงนี้ธูปก็กำลังไหม้ลงมานะคะ ดูจากเลข ดูจากธูปที่ไหม้ เป็นทรงรูปไอ้ไข่เลยนะคะ สีดำเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังรอการไหม้ของธูปไอ้ไข่ เริ่มเห็นหัวโผล่ลงมาออกมาแล้วนะคะ ว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เป็นแค่แนวทางเนาะ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 ตัวเลขที่เห็นแล้วออกมาก็คือ เลข 6 ออกมาให้เห็นแล้วนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชค จุดธูปไอ้ไข่เนาะ เลขที่เห็นคือเลข 6 นะคะ ต่อมาก็เป็นเลข 9 ค่ะ อันนี้เป็นงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 นะคะ เลขต่อไปเลขสุดท้าย ตัวที่ 3 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแค่แนวทางในการซื้อ Lottery นะคะ ก็ไปหาซื้อหาเก็บเอาไว้เนาะ อีกตัวหนึ่งหัวแหลมๆ กำลังออกมาแล้วค่ะ ควันธูปก็ขโมงโฉงเฉงไปนะคะ หัวแหลมๆ ออกมาแล้ว จะเป็นเลข 1 หรือว่าเลข 4 รอติดตามชมต่อเลยนะคะ ออกยาวๆ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ จุดธูปไอ้ไข่เสี่ยงโชค งวดประจำวันที่ 16 คือเลข 4 ค่ะ 694